สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันตอนเที่ยง แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้แซ่บๆ มื้อนี้ บอกเลยสุดยอด แซ่บๆ นำกันแน่นอน แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สุกมาปิ้งเขียดพี่น้อง เป็นได บอกโลดเลย เขียดหมูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ผู้ใดเคยกินแน่พี่น้อง อ๋อ แต่สุดยอดโลดแหละ ปิ้งเขียด กินกับแกงหน่อไม้กับมัน มันกะคัก แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่เห็ดเผาะนำ ปาโต เดือน 12 ยังมีเห็ดเผาะเสย กำลังปิ้ง ไฟก็อยากแฮงหน่อยจักหน่อย ปิ้งเขียดพี่น้องเอ้ย แล้วบ่ ไฮ่ใหญ่แล้วแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่ไฮ่น้อยไฮ่หนึ่ง มื้อแลงก็คือสิแล้วอยู่ดอก ไปกินข้าวเด้อ หรือว่ากินอะไร ลงกินพุ้นบ่
เอาของผมแล้วเขาเอาถังไฟไป
อ้าว ข้าวของลูกสาวพายหนีอีกแล้ว
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดนะ ของแท้ เราเห็นของแท้
ได้อยู่ใช่ป่ะเนี่ย
จุบหน่อย จุบหน่อย จุบหน่อย
โอ้
เอากบไหน
โอ้
เอา เอากบใหญ่
กบเลย เอา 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 นี่แหละ
แล้วเห็นยังเลย อย่าไปปล่อยมันที่มันกะคาวหรอวะ ยกมึงดู มันกะคาวแล้วว่าไปปล่อยมันเต้นเลาะอยู่ ยกขึ้นมา
ตัวใหญ่แท้
โอ้โถ
น้อย กบ เขาอยากกบเท่านั้นกบเขาได้แหละ
เจ้านึ่งไว้บ่ นึ่งไว้ลูกสาว ให้ลูกสาวพายหนีจ้อย โอ้ เอาไปไว้นะซะ ไปเล่นได้ โอ้ อยากกินนำเด้เนาะ พี่น้อง ปิ้งเขียดกำลังผดออก
บ่ลง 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 บ่ลง
โอ้ย บืนแน่แน่คนเลย
มันจุดจวด
มันควัน ควันทำไม ควัน ควัน ไม่อยากไปเบิ่งกบ ให้มาเบิ่งกบแน่
ทางได้กบนะ
เบิ่ง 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 กบใหญ่ๆ เนี่ยได้เอง เนี่ยเราเห็นเขาแล่นคุบไปเลย
นั่นน่ะ มันแล่นไปหาเขา
โดดคุบเลยบ่
ถ้ามันโดดคุบ อีปุ้ยได้เหยเนาะ อีปุ้ยมันคุบได้
ใครก็มันบ่ไปเผาแล้วว่ามันอะไรหายบ่ให้อีปุ้ยไปเผา
มันเผา มันเผาหลายตัวโพดเว้ย
หนานะ
แล้วก็โค้งเผา
มันสิดังบ่
นั่นแหละ คนเดียวเรากิน
กบใหญ่
อยากลงไปส่องเบิ่งให้เขา
เออ กินข้าวแล้วส่งไปเบิ่งอยู่
เก็บอันนั้นอะไรจีกล้วยนอนยังมานอน
ป้าตะหีคืออะไร
ผลพื้นปลาลุงเอ้ยเห็นเห็ดเพาะ
นี่
นี
มันดูหาดอกใหญ่ยังขาวหุ่งเชย
่ กรีดไปกรีดเลย
จะเพิ่มเด้อมันยังหอน
ยังฮอดยังฮอดยังฮอดลุง
จะเพิ่มมัน
เลยฮักขาหายในนั่นเลย ดูใช่พอได้ปลาไปใช่
เช้าเด็กน้อยเอาขึ้นมาปลาใช่ครับ
ขาตั้งนะ
สบายดีป่าลุง
เดี๋ยวมาตั้งกินข้าว
มาเด้อจ้า
ยังขาวหุ่งอยู่เพชรก็ได้
กินข้าวแซ่บๆ
ในอู่ก็ร้องเพลงอยู่หาหน่อยเนี่ย
ห่อนไม่ถูก
ในอู่ก็ได้
อืม
มันฮอดบอกกับมันฮอด
มาไม่ขาดที่เขียนบ่ เบิ้งกัดมันกระดอก มันแน่ได้ไปยำแก่คือแก่แล้ว
แก
กินซะ
อันนี้ได้ใส่แผลอันนี้ได้
จับตัวนี้
ข้าวนี่นะโบแก่โบแก่จริง
แก่ แก่
แก่ไม่ถึงห้าวกลับมานะ
พอดี
ห้าวกลับมานะ
อ่ะปันให้กิโลชู
กินกินกิน
ไปอาสวัสดีพี่น้อง
แกแห้งกระโหดกระโพกกินบ่ได้ดอก
ยังมันรู้คือมั่วอยู่ อ่ะบวงยายเด้อ แอมพอเราได้กิน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อันนี้นะ
ไปกินแอม
ลูกไผ่น่ะนะลูกไผ่น่ะมาแพงไผ่พอกับแม่นะ บ่
แห้งแผล
น้ำแพงไผ่
แห้งแผล แห้งแผลห้าอยากกินเห็ดเพาะนะ
เจ้าไม่กระบัวบา เอาความ
แพงไผ่ หัวซื่อๆจะเขาอีกเครื่องคน
แซ่บแซ่บ
เออปลาลูกเอาลูกเนี่ยนะซ่าตัวผู้ก็มีเขาบอกมากินเนาะ
สวัสดีป่าลุง
มากิน
เอาลูก ให้ไม่ออกไม่ห้อง เพิ่มก่อน
ไปกินในดอกใหม่นะ ยังมาอีกฮะยังมาอีกนะ
เทมาแต่โอ้ยเอาไปทางไหนเลย
ยกหายซ่าไหม
มันได้ไปน้องสบายดี
นะซ่าลูกก็จะเขาเนี่ย
ยังลูกยัง
จะพอถามว่า
มันเถาแล้วลูก
อันเด็ดดอกหนุ่มไม่เคยไปอัดทำไมนี่ บวงยายครู
ผู้ก็มากินกับก็
จะพูดมากินนั่นนะจ้า เขามาสิจุกกัน ยังดี
หลังที่สองทางขายที่ไหนไหมครับ
เฮ้ยผู้
เขียนลูกเขียน
เอาไป ไปล่างหมดผู้ไปล่างสิ ยังมาหลี เสียกินเขาอยาก
เอาไปปล่อยไหม
คนขาคน
กำหน่อยนึงเอากำหนึ่ง
คนขาคนเอาคานคนคน แล้วคนขาคนเท่าไหร่
อ่อน อ่อน
คือเวลา
เดี๋ยวปะจับปะจับเขาจะป้อน
ถ้าใครประตูกลับไปบอกว่าตื่นเด็กมาวะ
ว่าเอ้ยมาแล้ว
เออ บ่ กินกับข้าวมันจังไง
แกงหน่อไม้ลูก เอาแกงหน่อไม้อ่ะ
หาเห็ดเลยเบ้อ
ไปพอป้อนแกงหน่อไม้อ่ะ
หาเห็ดก่อนเบ้อเลยเห็ด
หมดสนเลย
ไม่ใช่เห็ดนะเห็ดนี่เหรอ
เด้ทำหน่อยวะ
มาห่อลูกมาห่อ
แม่ยายแม่ยายเสียใกล้หมดเด้มา
อยากเห็นค่ะ
อืม
ดูเหมือนเนี่ยพอยังไม่อยู่พอนะ ใช่ค่ะ
เอาหุ้งคือ
ผักมาเลยเด้อผม ว่ามันประแดกไหม เด็กงัว
เปลี่ยนตุกตับ
เอาเบิ่งปีเขียนมาเด้อนะเบิ่งปีเขียนเด้อปีเขียน
อาจารย์ใหญ่ๆแน่เธอมูอยาก กินเป็นคือยังเนี่ยคุณยายแว่นเนี่ยเนาะ อยู่กับเอื้อนน่ะดื้ออยู่ ฮะ
ดื้อไม่อยากบอกก็เดิน กูได้เห็นแอบเห็นยัง
อยู่กับแม่ว่าจะยังนำถุงกระเทศที่หัวแม่หายที่ ยังกับว่า มันฟังรู้เรื่องได้นี่นะ
ทำกินหนึ่งก็ร้องเพลงทำหน่อยอ่ะ
มากินน้ำก็ร้องเพลงอีกอารมณ์ดีป่ะ
ลองเลยแล้วกันเนาะลงมา
เรียนร้องเพลงจ้าจ้าจ้ามา
จับจับจับ
เอาเพื่อเขียนนะใหม่ไม่ไปจักมือ
เอาผิดแล้ว
มันชุกบอก
ก็พริกอย่างเมื่อก็ไม่พริกเจ้าอยู่ มาหรือไม่ฮะ
มา มากินให้พอเด้อ
ไปไหน
ให้พอพี่
ลงไปไหน
ให้พอเด้อ
ไอ้พ่อร้ายได้นี่
ไม่ให้พอน่ะ
นี่ให้พอเนี่ย แซ่บ
ถ้าบุ้งมันยังงามเนาะ บุ้งมันยังงามเนาะ
รีแจกกันมาใหม่
เขากินข้าวเจ้ามาที่เขาใหญ่นะ มาดิฮะ ดูชุดที่ลงอยู่แล้วนะ
ลงลงลง
เนี่ยแต่มัน
ดีๆเด้อ อย่าให้มันดีๆเด้อ ไป จับดีๆเด้อตกลงหันเด้อ
เออกับบริษัทยาว
จับมันๆแน่ ค่อยๆ ดีๆๆไปเลย
แดดเด้อ
ยันจะตกนะเวลาคนแดดไปถ่ายอะ มันสิพาเอาที่ลงนะต้นนั้นแหละอันตราย ถ่ายลงเองบ่เป็นหยัง
มันปล่อยเองมัน ยันหมกเยอะยันหมกเยอะดึงเอา มันก็บอกกับลงเด้อคอยลงบ่
ต้องแล่นใส่ดอกกระยางไปเลยทางทันทันกันไปลง
ลงมาหอดเนี่ยมาเด้อ เอาไอ้ลงมาหอดตารางเลย
เดี๋ยวตารางมาเด้อเกือบกับบ่ได้ใส่เว้ย
ไม่ เอาละเว้ย
เอ้าหนูต้องไปอีก
มันเพิ่งกำลังกินเลยเธอเห็นลงเลย ลองไม่หอย
ซื้อใหม่เยอะนะกระดาษแบบแนวหยาใช่
แต่มีแต่ตัวใหญ่
ซื้อใหม่อะไรมา เอาเกิดไหมเอาใส่อีกไหมบ่
ไปเอ็ดเป็นได้มั้น่ะ
เห็นมันหาพออะไรมามันก็ยากคือกัน มันก็มันจื้ออยู่ว่ะ
ใส่เกิบเด้อ เออเฮียนใส่เกิบเองเด้อ ใช่ใช่ใช่ตีใส่เกิบนะ เอาตีใส่เกิบนะ ไป เฮียนใส่ เฮียนเฮ็ดนี่ มันบ่เป็นไม้อะปุ่น โอ้โหเนยกับมักปิ้งเขียแล้วมาไหวชอกโตบอก เนยนี่ มาได้ไปจักกับปกติเด้อ
แซ่บเด้อมื้อแลง
อยากไปพอดี
อ้าว
ไป
ๆบ่มี ฝนบ่ตก คือมันได้น้อยเดียว แล้วก็มันแห้งก็ลงทงหน้าแหละแล้วทงหน้าก็จุกที่
อยากจะเกิดไป
เด้อยังบ่มี
ส่งหน่อยก่อนหน่อย
มันเกิดเขาไหนเด้อ
หน่อยมาเด้อหน่อยมา
เบิ้งเบิ้งหัว
เบิ้งเบิ้งน่ะพลาด
น่าอยากลงเบิ่งหยังอีกเบิ่งมาก็เบิ่งหยังสิ
มันเลยขึ้นมาเพิ่นอ่ะ เออลง ท่านพันนอนอยู่เนาะ
ลองเพลงบ่
ถ้าจะนอนกูก็เอาแล้ว
มันก็พูดน้องนะ
อืมก็พูดเอ้า แม่น้อยไปกินนมร้องเพลง
เข็นอยู่ใส่กันเลย เข็นดีข้างกับตายเด้อ
เรื่องอะไรเรื่อง
อืม เพลงเด้อ
เขาเป็นยังไง
เอาหน้าไปเล่นอยู่เพื่อนอยู่ปั๊บ ไปเล่นเพื่อนไปรถหมูแดงไว้อยู่ครบน่ะ
มันยังไรอยู่
ไปเล่นอยู่เงินบ้านนาย
ขึ้นมาเลย
มาเลย มัม เสียงไปจากเรื่องเขียน
มึงเข่ามันซะ
น้ำเขาน้ำมาอีก
อันนี้เหรอ
น้ำมัน
มันตกกว่า
เอาอีก
เออคงเป็น อืม กินยังได้พักเขียดบ่ สีมัน
โอเค
ช้าหน่อยนึงข้างนอกว่า
หาให้เพิ่น ให้เขาให้ เบิ่งจุ๊บเนี่ยเขา
อันนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่
น้ำชาจุ๊บให้น้ำชาเนี่ยเขาเหนียวน่ะ มันติดน่ะ
แอบบอก
จุ๊บเนี่ยมันผูกติดมือน่ะ
ต้องเอาเหรอ
เนื้อเอาไปเขียนหน่อย
ปิ้งเขียดก็แซ่บเห็นว่าปิ้งฮะต้องปิ้งเบิดเลย
มีเขียวก็ไม่
เรื่องเองฮะน่ะ เรื่องลงเรื่องขึ้นเนาะ
ไงนั่นไปทำเลย
เจ้าเอามาดีๆเรื่องพญานาคพญาเจ้า
จะเสียของเหรอ
น้ำมาอีกไง
เครื่องเดียว
จักจะขึ้นมายังให้ลงก่อน
ไม่ได้อยู่หน้าบ้านผู้เด้อ ไอ้เด็ก มึงให้ตัวมา
ไอ้ฉี่มาใส่ กินหมูบ่
ชิมมั่วเนี่ยแต่ต้องมันบ่มันคือกระดูกนะ
นี่ไปมันตัวเองเกี่ยวว่าได้มันยังกินอยู่
เนี่ย ขึ้นมาอีกแหละ
เออ มาเออ
เอา
ปะ
มันบ่สุกอ่ะ
แม่มันไม่อยากกินน้ำพาวเลยนะ
เรื่องเสีย
เป็นไงเหี่ยวเขาจะอยาก
มาลงไปอีกแหละ
หาไปบุกกิน
ที่ขึ้นจนเสี้ยนหัว ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาอีกแหละ
อ่ะอยู่เนี่ย
ดีๆนะฮะเอ้ยจะจบเลยเอ้ย
เดี๋ยว
เจ้าขึ้นก็เลย ประเทศมีในประตูเด้เนาะ
ขาเขียนบ่
เอาละ ไม่ เอาเขียนนะฮะ
เฮ็ดเพาะนี่เห็นป่ะ
ไม่พอ
เฮ็ดเพาะนี่
อันนี้นี่
มันหอยเนาะ
ขาเขียนเนี่ย
มันหอนบ่นะ
เอ้าให้นอนเลยนะ
ยังได้อยู่เลย เห็นอยู่
อันนั้นที่สองหลุม
ทำน้ำให้แม่กินหน่อยก็ทำเอ้ย
เอาน้ำให้แม่เลยเว้ยเอาน้ำให้แม่เลยเว้ย
เอาน้ำมาให้แม่นะ โอ้ยหิวน้ำเด้
คนเก่งแม่นี่นะ
ลูกก็ว่าให้กินบ้างห้ามา
น้ำ น้ำกินน้องแม่ใช่
บ่แม่ที่เหลือวะ แม่
ทางเราสาวเนี่ย
ได้กูได้นะ
เอาแม่แม่
ได้คนโทรทัศน์นั่น
เรื่องโทรทัศน์พูดข้างโทรทัศน์พูดเบิ่งดูเห็นบ่น่ะ นั่นละเออ
เออมา
บ่แม่นคุณเออแล้ว มันถึงมันถึง บ่ถึง ใช้บ่ถึง
จะถึงเลย
เออได้แล้วได้แล้ว เก็บมาเอาเนี่ย เอามานะแม่เลย เอาตกลงไปใส่เลยถือมานะแม่
อันนั้นมา
ถือมาน้ำนะ
หาน้ำบ่เห็น
ว้า มันตกอยู่ได้เหรอ
มันเธอว่ามันสิกิ้งออกมา
เออเอาออกมาดึงออกมา
ดึงออกมา
ดึงออกมา แห้ง แห้งแห้ง
ได้ยัง
ดึงแห้ง ย่อมากไป ย่อดีๆเริ่มมันจะตกเด้อเออ
ไม่ใช่เขียดต้องแบบนี้ เรื่อง
เอาแล้วกินได้กิน
กินตัวนี้ บอคือกันนั่นแหละไม่ใช่เข้าไปใส่เปิดไหได้แค่ลูกทำ ป้าเปื่อยป้านั่นอยู่บ่ดีแล้วนี่
ดีแล้ว
เอาเลย
เอาอีกว่า
เดี๋ยวคือบ่มากินอ่ะ
มันความสุข
มันก็ปิ้งอีกนี่เลย โอ้จะมันสุกมันปลาโอ้ย
เดี๋ยวมือ
ปิ้งเลยเขียดนี่
เอาน้ำนอกหน่อยลูก มีเอามาใส่อีกตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โห
กินลาย
หนังไปเลย
กินลายพวก
เอามาหิไปเลยนะ
อ่ะ ทางมันนะ เอาลูก
มาเด้อพี่น้องเด้อ